โอ้ สุกแล้วบ่มะขามมัน
โอ้ย สุกก็มี บ่สุกก็มี
โอ้ ส้มหื้อบาน
พอกระเทิน
เอามากินเบิ่งแหน่เด้อจักหน่วย ปีนกกขามพี่น้อง สูงหลาย หมากอ่อนมันก็เอาไปกินส้มว่าซั่น มะขามหวานยังคือกินส้มได้
ส้มได้คือกัน มันจะบ่ส้มแฮง
โอ้ เก่งๆ เอาเผื่อข่อยได้สองสามหน่วย เผื่อแน่ ปีนลงหลังห้องน้ำเลย สูงเด้พี่น้อง มันปีนขึ้นไป เอาลงมา ได้หลายแล้วบ่ ได้หลายแล้วบ่
ได้หลายอยู่ เล็กน้อยก็ลง
โอ้ย ได้เทิงหน่วยอ่อน ได้เทิงหน่วยเหิม ได้เทิงหน่วยสุก เอาเบิด
เอาเบิดกูอย่าง
สูงก็บ่ย้านพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง จะเอาให้เบิ่งหลังคาเฮือนเด้พุ่น ขามท่วม สูงท่วมหลังคาเฮือน
ใครต้องการจะมาจ้าง
นั่น
ขึ้นต้นพร้าว
ต้นพร้าวเพิ่นก็ขึ้นพี่น้อง ผู้หญิงเด้นี่ นั่น ผู้หญิงเด้นี่ อายุ 50 ล่ะ
ขึ้นได้เบิดหาเงิน
ต้นพร้าวเพิ่นก็ขึ้นว่าซั่น
พอได้ซื้อกับข้าวให้หลานกิน
เพิ่นอยู่กับหลาน อยู่กับหลานสองคน จ้างขึ้นมะขามเพิ่นก็ขึ้น แข็งแรง ถือว่าแข็งแรงเนาะพี่น้อง สิถ่าซีมนำเพิ่นอยู่ เพิ่นปีนขึ้นไป เพิ่นคือว่ามันพอกินมะขามต้นนี่
พอแล้ว ได้หลายแล้ว
อ้าว พอแล้วติ
พอแล้ว
โอ้ย คือพอไวค่ะ
มื้อหน้าหากินใหม่ ได้ทั้งสุกทั้งดิบทั้งเหิม
อ้าว ลงละพี่น้อง ลงละ ได้หลายเพิ่นลงละ โอ้ย ปุ่น ขามหวาน ของคืนเอา เก่งเก่งเก่งหลาย น้องพุ่น ได้หลาย ฮู้
ได้หลายอยู่นี่
พุ่น ทั้งดิบทั้งสุก
ได้หลายอยู่